ความรักช่วงนี้แบบว่า happy
เห็นไหม happy ห้วานลงไอ
โอ happy มากเพราะงานและคิวถึงธันวาหน้าแล้วค่ะ ความรักที่มีแต่เสียงเพลงค่ะ แต่ความรักอย่างอื่นก็ดาดดื่นทั่วไปค่ะ
อันที่ลงไอจีหวานๆนี่คือความรักเสียงเพลง
ไม่ค่ะก็คือจริง ๆ แล้วพี่ใหม่เนี่ยมีเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรอยู่นะคะแล้วก็รู้จักกันมา ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็เป็นผู้จัดการพี่ใหม่ตอนนี้เป็นทั้งผู้จัดการเป็นคนขับรถ เป็นคนทำกับข้าวเป็นคนดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าถ้าเป็นแบบฉันแฟนคู่รักจะเดินกันแบบอะไรเงี้ยพี่ใหม่ไม่มี
ยังไม่ใช่คนรู้ใจ
ยังไม่มีเพราะว่าไม่ไม่อยากมีด้วย เพราะว่าจริง ๆ แล้วเคยมีแฟนมาแล้ว มีแฟนมาแล้วแบบเคยมีแล้วไงเหมือนเคยกินข้าวแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะก็รู้สึกว่าเออเราเราชอบคำว่าเออเพื่อนสนิทหรือกัลยาณมิตรมากกว่า
ค่ะ
เพราะมันเป็นอะไรที่
กัลยา
last long และอยู่เคียงข้างดูแลซึ่งกันและกันได้ดีกว่า
เพื่อนคนนี้ก็
แสดงว่ากัลยาณมิตรคนนี้ก็คือรู้ใจมากๆเลย
ก็รู้จักกันมา ยี่สิบ ปีนะ อืมถามเรื่องแกรมมี่กันดีไหมเออแกรมมี่เนี่ยครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีรู้สึกภูมิใจมากอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแฟนๆก็ยังเชียร์เห็นพี่ใหม่ happy อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ก็เราเหมือนทำงานหนักเนอะแล้วเราก็ดูแลตัวเองมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยถามว่าเราก็อยากมีคนที่ดูแลเราจากใจจริงและจริงใจต่อเรา เพราะว่าต้องต้องเรียนนิดนึงว่าสังคมยุคสมัยมันเปลี่ยนไป รักแท้ค่อนข้างหายากมากเลย เรียกว่าแต่ก่อนเขาบอกงมเข็มในมหาสมุทรต้องเจอต้อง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 ยากใช่ไหมตอนนี้พี่ใหม่เจอเข็มก่อนนะเพราะว่าพี่พี่พี่ยอมรับว่าลงไปเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่นักกีฬาทีมชาติแต่เจอเข็มแน่นอน เพราะว่ามันพี่ก็ไม่มีเวลาไปนั่งหาไปนั่งหาเข็มหาอะไร เพราะว่าพี่ต้องทำมาหากินแล้ว ก็อยู่แกรมมี่มาเนี่ยครบรอบเนี่ยสามสิบ สามสิบเอ็ดปีแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาเขาให้หลาย ๆ อย่างกับชีวิตเรา เพราะฉะนั้นเราจะไปนั่งวิ่งหาความรักแบบว่า มันก็ไม่ไหวน้ำซ้อทรายอะไรประมาณนั้นพี่ใหม่ก็ไม่ไม่เอาละทำทำงานดีกว่าเพราะดูสิงานรักเราอ่ะงานรักฉันจังเลยแล้วฉันก็รักงานรักประชาชนของฉันเลย
แต่ว่าตอนนี้ happy กับที่อยู่ตรงนี้
อะไรนะคะ
happy ที่อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
happy ไหมก็ต้องต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริง และมีความสุขกับความจริงมากกว่า เพราะว่าเราแต่ก่อนเป็นสาวช่างฝันเป็นคนชอบแบบฝันเฟื่องไร้สติไร้สาระมาเยอะก็รู้สึกว่าไม่ได้ให้อะไรกับชีวิต เรามีคุณแม่เรามีงาน เรามีพี่น้องมีเพื่อนดีๆเนี่ยเราเราเก็บรักษาดูแลตัวเองให้ดี ดูแลงานให้ดี เพราะว่าเราต้องเลี้ยงตัวเองไปอีกนาน แล้วก็อยู่กับความจริงอย่าอย่าเพ้อฝันอะไรเงี้ยครับอืม กลัวชีวิตโสดไหมเคยกลัวแต่ไม่กลัวแล้ว เพราะว่าเรียนรู้ที่จะยอมรับกับความเป็นจริงมากกว่าเลยครับ
แต่เรียกว่า
ในอีกทางหนึ่งก็ไม่ใช่เจ้าสาวที่จะกลัวฝนใช่ไหมคะ
ตอนนี้ฝนหยุดตกหมดแล้วค่ะเพราะว่าพายุเข้าก็ยังไม่กลัวตอนนี้เพราะว่าต้องรักตัวเองนะเพราะเรารักตัวเองใครก็รักเรา เพราะว่าต่อให้ถ้าเราไม่รักตัวเองมันจะแบบใครรักฉันใครรักฉันพี่ใหม่เคยผ่านจุดเหล่านั้นมาพี่ใหม่ก็รู้สึกว่ามันเสียเวลาจริง ๆ แล้วเวลาก็ไม่คอยใครเลย แล้วแบบพี่ดูป่านนี้เรายังมีงาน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 เฮ้ยหันเวลาหันเวลาไปโฟกัสกับงานกับสิ่งที่ที่อยู่ตรงหน้าเราและให้คุณค่าเราดีกว่าไหมความรักเป็นเรื่องที่ประเสริฐที่สุดพี่ใหม่ยังยังยังรักที่จะรักแล้วก็รักที่จะรักเออทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็ลองผันแปรความรักไปในรูปแบบต่างๆ ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
สำหรับ สำหรับชีวิตพี่ใหม่พี่ใหม่คิดว่าจะไม่มีการแบบแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยจะไม่แล้วหรือืว่า
อ มคง
ไม่มีแฟน
ยังฝันไม่ได้
คงคงไม่ค่ะแต่มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะแต่พี่ใหม่ก็คงไม่เพราะว่าพี่ใหม่อย่างที่บอกเคยทำแบบนั้นแล้ว
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เคยฝันแบบโอ้เราอยากจะทำให้แม่ อยากจะรดน้ำสังเป็นเจ้าสาวอะไรเงี้ยแต่ว่า อืมอะไรที่เราเคยคิดเคยฝันเคยหวังว่ามันไม่ได้เนี่ยเราพัฒนาความคิดเราแล้วเราหยุดสิ่งเหล่านั้นแล้วเราไปทำสิ่งที่เรามีอ่ะให้มันเป็นจริงดีกว่าไปนั่งแบบคือคนเราแน่นอนเป็นเอ่อการมีความฝันเป็นเรื่องที่ดีมีความหวังเป็นเรื่องที่ดีแต่บางอย่างที่มันไกลเกินเอื้อมยังมองไม่เห็นอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเพ้อละเริ่มเพ้อละมโนละอันนี้อะไรเงี้ยอืม
ตอนนี้
ค่ะ
คนนก
ค่ะก็พี่ใหม่ก็มีคอนเสิร์ต Masterpiece นะคะเอ่อของพี่ดี้นิติพงษ์หอนาค Masterpiece นะคะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้กับ A-Time Showbiz นะคะใหม่มาชาคริสติน่าพี่แอมเอ่อพี่หนุ่ยอัมพลพี่เจแล้วก็คุณบิลลี่น้องโบสุนิตาน้องโรสมากันแน่นเลยเดี๋ยวดูได้จากโปสเตอร์แถวนี้นะคะเดือนมกราคมนี้แล้วก็จะมีงานจ้างปกติส่วนคนนกกระดอกไม้ก็กำลังทำการบ้านกันอยู่เมื่อกี้ก็ยืนคุยกับพี่เจือก็มีแน่นอนค่ะอืม
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้ขนนกกระดอกไม้ที่หลายคน
อูกี่เปอร์เซ็นต์หมายถึงการทำงานเหรอ ก็จริงๆแล้วทำกันมาเนอะก็น่าจะร่วมปีแล้วล่ะ แต่ก็ค่อยๆคุยกันไป เพราะว่าเออพี่ก้อย พี่แอม พี่ชาติ พี่นา พี่ใหม่ ทุกคน พี่เบิร์ดก็มีเพลง มีแฟนเพลงของเขาที่เป็นเพลงจำอะเพลงจดจำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออเราก็คงหนีไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ไม่งั้นคอนเสิร์ตก็คงประมาณเล่นสามวันน่ะ ถ้าเกิดเลือกเลือกเพลงแต่ละคนมาเล่นเงี้ยก็ก็บ่งบอกอยู่แล้วสามสิบปี เพราะทุกคนก็จะต้องมีบทเพลงที่แฟนๆเขารักๆหรือเรารักก็ตามหรือเหมาะสมกับงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะจะได้แบบสมฐานะขนนกกระดอกไม้สักนิดหนึ่ง
คิวงานแน่นมีเวลาดูแลสุขภาพไหมคะพี่ใหม่
ก็ตอนนี้กำลังจะไปเที่ยวกำลังจะไปไปไปเที่ยวญี่ปุ่นนิดนึงเพราะว่าคันไถรออยู่ที่สุวรรณภูมิ <laughs> ก็เลยแบบต้องต้องนิดนึงอะค่ะเพราะว่าพี่ใหม่ก็จะมีละครเวทีด้วยมีอะไรด้วยก็เรียกว่า คิวถึงตุลากันยาหน้าแล้วอ่ะอืมก็
เรียกว่าคิวยังฮอตเหมือนน้องๆรุ่นใหม่
ก็น้อมรับไว้นะคะเพราะมีทัวร์คอนเสิร์ตอีกเกือบสิบสิบประเทศด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยพี่ใหม่ก็รู้สึกว่าก็นี่ไงถึงบอกว่าถ้ามีคนมารักพี่จริงๆเขาต้องเลิกแล้ว <laughs> เยนี่คงคบไม่ได้คงไม่มีเวลามาให้เขาแน่ๆก็เลยรู้สึกว่าโอ้งานดีจังเลยดีจนบางทีก็ก็ก็ต้องแบบน้อมรับแล้วก็ขอบพระคุณทุกทุกสื่อทุกทุกคนทุกแขนงนะคะที่ที่ให้งานดีๆแต่พี่ใหม่ก็พยายามเลือกสรรและจัดสรรในความเหมาะสมและเป็นไปได้ของตัวเองด้วยเพราะว่าบางทีงานดีแต่เราไม่ไหวเราก็อย่าไปเลยเดี๋ยวไปตายเปล่าๆอะไรเงี้ย
บินไปเที่ยวต่างประเทศเมื่อไหร่คะ
ญี่ปุ่นค่ะ
ไปเมื่อไหร่คะพี่
อันนี้คือไปพักผ่อนหรืออะไรยังไงคะ
ไปพักผ่อนค่ะ
ไปกับกัลยาณมิตร
ไปนานไหมคะ
ไปกับแม่ค่ะ
กัลยาณมิตรไปด้วยไหมคะพี่
ไม่ค่ะไม่ก็อาจจะมีกัลยาณมิตรเกาะเกาะหางมาแล้วเดี๋ยวก็ไปดูเขาอีกทีนะคะ
อ่า อันนี้ไปเมื่อไหร่คะพี่ปีใหม่หรือว่าช่วง
อ๋อไม่ค่ะพี่ใหม่กำลังจะไปอีกอีกไม่น่าเกินเจ็ดวันนี่แหละค่ะ
อ๋อไปนานไหมครับ
ก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยไปสิบวันค่ะจะวางแผนอย่างนี้ตลอดคือไปทำงานเสร็จก็จะไปอยู่ต่างประเทศเดือนนึงกลับมาแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศอีกเดือนนึงอะไรเงี้ย
เริ่มเริ่มทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศเมื่อไหร่คะพี่
เออจริงๆจะมีคอนเสิร์ตที่ต้องไปทัวร์กับพี่หนุ่ยอำพลเนี่ยเดือนกุมภาแต่ว่าพี่ใหม่เล่นไม่ได้ก็เลยเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวละ
อ๋อ พี่ใหม่เดินหน้านิดนึง
เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของพี่ใหม่เออก็ถ้าถ้าน่าจะเกิดได้ก็น่าจะหลังละครเวทีค่ะสิ้นปีหน้าค่ะตุลาหน้า
ไป
ถ้าเซ็นสัญญากัน
ไหนบ้างครับพี่
เป็นอเมริกาค่ะอืม
ก็ทัวร์แถวยุโรปเลย
อเมริกาในส่วนประเทศอื่นด้วยไหม
สิบรัฐค่ะสิบรัฐไม่ค่ะ
อ๋ออเมริกาสุด
รัฐเลย ที่เดียวเลย
ก็จะมีออสเตรเลียต่างหากมียุโรปมาเหมาอีกห้าที่อืม
ทำไมเลือกที่จะไปโซนนู้นคะพี่
ไม่ได้เลือกก็ประเทศทวีปทั่วโลกมันก็มีอยู่แค่นี้นอกจากไปเล่นแอฟริกาใต้หรือว่าอียิปต์อะไรประมาณนี้พี่ใหม่ก็จะมียุโรปที่คุยกันไว้แล้วสองปีกว่าก็น่าจะถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะคะก็คือตอนนี้มีสี่ประเทศแล้วก็คือพี่ใหม่ถ้าออกไปนอกประเทศเนี่ยพยายามบอกเขาว่าขอประมาณ สี่ถึงห้า ประเทศเอ่อที่เอ่อไม่กับถ้าเป็นยุโรปนะก็ห้า ห้าประเทศแต่ถ้าเกิดเป็นต่อที่ไหนก็ตามอ่ะขอ สามถึงสี่ ประเทศขึ้นไปตอนนี้พอเป็นอเมริกาเนี่ยเขาเหมามาประมาณ เจ็ดถึงสิบ รัฐก็ ยังไม่เชื่อใครจนกระทั่งเซ็นสัญญานะแต่ยุโรปก็เหมือนกันเพราะว่าคุยจนตึบออสเตรเลียได้คุยมาสามปีแต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันก็เป็นเพราะเราด้วยเพราะว่าคิวเรามันเจองานแบบเนี่ยงานในบริษัทด้วยค่ะอืม
พี่ใหม่คิวเยอะแบบไม่รู้สึกท้อเหนื่อยว่างั้นไม่ไม่ได้พักเลย
ลองก็ก็ก็มีค่ะก็ก็พยายามแบบว่าดื่มน้ำแร่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นคือเรื่องแรกแล้วก็นอนพักผ่อนที่เพียงพอแล้วก็ก็มีแบบร้องไห้ฉันจะดีใจหรือเสียใจกับชีวิตดีเพราะว่าอย่างละครเวทีอย่างเงี้ยติดต่อพี่ใหม่มาสามปีแล้วก็ก็คิดในใจว่าเขาคงเปลี่ยนนางเอกแล้วล่ะปรากฏว่าเขาไม่เปลี่ยนแล้วก็เซ็นสัญญากันละแล้วก็คงต้องเล่นแน่นอนแล้วอยู่ดีๆก็มีงานพี่ชายอีกพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคแล้วก็เป็นพี่ชอตเอไทม์โชบิสก็เป็นอะไรที่ปฏิเสธไม่ได้แล้วก็เอ่อต้องเล่นอยู่แล้วเป็นพี่ที่เรารักอะค่ะอืม
พี่ใหม่คะอย่างที่จะไปโชว์ต่างประเทศเรามีความพิเศษกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ยังไงบ้างไหมเอ่ย
ส่วนใหญ่ก็จะแล้วแต่ที่แล้วแต่เอ่อแต่เมืองแต่รัฐอะนะคะพี่ใหม่ก็จะทำการบ้านแต่สุดท้ายมันก็ based on กับดึกสุดฤทธิ์ควักหัวใจอยู่แล้วที่เป็นเป็นคือคนที่ไปต่างประเทศต้องยอมรับว่าคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศเขาก็เป็นแฟนเพลงเราแล้วก็จากบ้านจากเมืองมานานเขาก็คิดถึงรักเราแล้วก็เรียกว่าถ้าเขาโหวตกันมาแล้วเป็นเราเนี่ยก็แปลว่าโอเคมันก็ต้องเป็นไม่หนีเพลงของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะที่จะไปนำเสนอแต่ว่าใหม่ก็พยายามจะจัดสรรแดนเซอร์ก็ดีหรือวิธีการโชว์หรือเพลงที่จะ remix rearrange อะไรเงี้ยค่ะไปให้เขา
เลือกเองเลยใช่ไหมคะ
ก็เลือกเองส่วนใหญ่เลือกเองแต่บางทีก็ให้เขาโหวตมาด้วยอยากฟังเพลงอะไรบางคนอยากเป็นลูกทุ่งบางคนอยากเป็นแบบเพลงของพี่ใหม่กับดึกสุดฤทธิ์อะไรก็เพลงชาติของเราก็ก็ต้องร้องอยู่แล้วค่ะอืม
แล้วอย่างเพลงใหม่ๆจะมีโอกาสได้ฟังไหมคะพี่แต่ง
อืมเพลงใหม่ๆเหรอก็ส่วนใหญ่ก็อย่างเพลงละครพี่ใหม่ก็เพิ่งร้องไปใช่ไหมสาพเพลงแล้วก็เป็นเพลงเอามาทำ rearrange มากกว่าไม่ว่าจะเป็นของเอ่อคุณแหนมนะคะหรือว่าเอ่ออีกหลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยมันกลายเป็นมีอะไรเหมือนเป็นผงชูรสมากกว่าแต่พอเป็นเพลงแต่งใหม่เนี่ยเขาก็ชอบเพลงใหม่เจริญปุระเก่าๆอยู่ดีอ่ะอืมเขาในทุนเช่นพี่บูลก็เลยแบบครูจะแต่งไปเพื่อ <laughs> ใช่ใช่ใช่